สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทั้งหลาย วันนี้ขอเสนอข่าว รับสิทธิ์เราชนะ พุ่ง 30.8 ล้านคน ใช้จ่ายแล้วกว่า 9.47 หมื่นล้านบาท นางสาวกุลยา ตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือเรียกสั้นๆว่า สสค.เปิดเผยความคืบหน้าของโครงการเราชนะ ณ วันที่ 9 มีนาคม 2014 มีผู้ได้รับสิทธิ์โครงการรวมทั้งสิ้นจำนวน 30.8 ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจแล้วกว่า 94,749 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นกลุ่มดังนี้ 1. ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.7 ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2014 เป็นต้นมาจำนวน 41,333 ล้านบาท 2. ประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่ง และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ www.laochana.com ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น และยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการแล้วมีจำนวนมากกว่า 16.6 ล้านคน และมีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2014 เป็นต้นมาจำนวน 52 โทษนะครับผมจำนวน 52,174 ล้านบาท 3. ประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วจำนวน 0.5 ล้านคน มียอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม 2014 เป็นต้นมาจำนวน 1,242 ล้านบาท การใช้เงินในโครงการเป็นการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นที่มีแอปพลิเคชันเป๋าถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการ รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้า และผู้ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้นมากกว่า 1.2 ล้านกิจการ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ